นะครับพี่น้องนะครับผมอ่า พื้นที่มันอาจสิมืดจักหน่อยเพราะว่าไอ้ขาตั้งกล้องอ่าผมเพิ่งสร้างมาเนาะอันที่เป็นแบบมีไฟนะครับผมหลังจากที่แม่นะครับเพิ่นหมักให้แล้วเนาะสิมีไส้หมูกับข้อหมูนะครับผมที่แม่หมักไว้ข้อหมูก็กำลังหมักอีกรอบนึงนะครับผมเพราะว่าเพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นเอาออกมาแช่เนาะนะครับพี่น้องอันนี้ผมก็สิมาย่างไส้หมูก่อนนะครับผม เพื่อรอนะครับผมส่วนน้ำจิ้มจักหน่อยนะครับก็สิตำนะครับผมหลังจากย่างไส้หมูแล้วอิหยังแล้วบ่แล้วเนาะจังสิตำน้ำจิ้มทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม นี่ก็เป็นไส้นะครับซื้อมาจากตลาดนะครับผม ซื้อมาจากตลาดเนาะนะครับทำการหมักแบบ รสเด็ดมากๆเลยพี่น้องนะครับผมเฮ็ดไฟอ่อนๆนะครับผมเฮ็ดให้พอดีกินเนาะนะครับผมนี่ครับ ย่างไส้นะครับผมย่างไส้ แซ่บๆนะครับวันนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวจักหน่อยมาเบิ่งกันตอนมันสุกเด้อพี่น้องมันสิเป็นหน้าตาแบบใดเนาะนะครับผมรอบที่แล้วข้อหมูนะครับไหม้ครับไหม้พี่น้องไหม้ครับอ่ะทุกคนครับผมตอนนี้ ย่างไส้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับผมย่างไส้ย่างไส้นะครับผมย่างไส้หมูครับพี่น้องครับ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเฮาสิตักใส่จานนะครับผมแล้วก็สิมาย่างไส้หมูต่อโอ้บ่แม่น <laughs> สิมาย่างคอหมูต่อนะครับก็จะเป็นคอหมูย่างนะครับผม ผมสิย่างไปเลยนะครับข้อหมูย่างนะครับผม พี่น้องมาเบิ่งตอนสุกกันแล้วกันเนาะพี่น้องนะครับผมไป พี่น้องครับหลังจากระวางนะครับที่เฮารอ อ่าหมูสุกนะครับผมคือข้อหมูย่างกำลังหั่นอยู่นะครับแล้วก็กำลังอันย่างอยู่นะครับส่วนอ่าไส้หมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม น้ำจิ้มนะครับอันนี้ผมแช่น้ำมะขามเปียกไว้แล้วเนาะทุกคนนะครับผมเฮาก็สิ เอา เนื้อมะขามเปียกออกนะครับผม เนื้อมะขามเปียกออก เพื่อว่า เวลากินมันสิ บ่ได้หย่ำเนาะนะครับผม ครับแล้วแต่เฮานะครับอยากใส่ก็แล้วแต่เฮานะครับผม อ่ะใส่พริกป่นลงไปพี่น้องบ่ต้องใส่หลายนะครับถ้าใส่หลายมันก็เผ็ดคือว่าเนาะนะครับ คนๆๆให้มันเข้ากันเนาะพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ข้าวคั่วนะครับผม ใส่ข้าวคั่วลงไปพี่น้อง นี่ครับ ใส่ข้าวคั่วลงไป พอให้มันหอมๆนะครับผมตามด้วยผงนัวนะครับผมใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะครับแล้วแต่เฮามักเด้อพี่น้องเด้อเด้อผงชูรสนะครับผม นี่นะครับผม ใส่ลงไปเลยนะครับผม แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะครับผม บ่ต้องใส่หลายเนาะน้ำตาลแล้วเฮาสิบีบบักนาวใส่จักหน่อยนะครับ นี่ครับ น้ำตาลนิดหน่อย พอไม่ให้มันหวานมากเนาะนะครับพี่น้อง ตามด้วยมะนาวนะครับผมมะนาวเฮาก็ใส่จักซีกหนึ่งพอเนาะ นี่ครับใส่ลงไปเลยนิดนึง นะครับ เฮาก็คนให้เข้ากันเนาะนะครับคนให้เข้ากันเลย มันก็สิเหนียวๆนะครับเพราะว่ามันเหนียวอ่า เหนียว ที่เฮาแช่น้ำมะขามเปียกเนาะพี่น้องนะครับผมนี่ครับเฮาก็แตะๆชิมมันก่อน อืม รสชาติได้ที่แล้วนะครับ เฮาก็ใส่น้ำปลาจักหน่อย ใส่น้ำปลานิดนึงนะครับผม นี่พอนะครับผม เราใส่หัวหอมไปเลยนะครับ หัวหอมก็เป็นหัวหอมแดงนะครับ หัวหอมแดงและ หอมบัวซี่บ้านเฮานะครับหรือว่าซี่หอมบ้านเฮานั่นเอง นะครับ ใส่ลงไปเลยแล้วก็เฮาคนๆให้มันเข้ากันพี่น้อง หน้าตาน้ำจิ้มมันก็จะออกมาประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับผม นี่เลยนะครับผม นี่คือน้ำจิ้มคอหมูย่างแล้วก็น้ำจิ้มไส้หมูเนาะนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่เลย ออกมาหน้าตาประมาณนี้เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องนะครับผม เป็นตาแซ่บบ่นะครับผม ซิมแหน่จักหน่อยนะครับ แตะๆเอา อืมรสชาติได้การแซ่บนัว อ่าพี่น้องครับหลังจากที่เฮาย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเฮาก็มาหั่นเนาะนะครับใส่หมู นะครับกับข้อหมูย่างเนาะนะครับผม ที่เฮาย่างเสร็จแล้วเนาะนะครับผม หั่นเสร็จแล้วเฮาก็สิมาใส่จานแล้วก็ไปเสิร์ฟเลยเนาะพี่น้องครับผม